ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านเขาเรียกอะไรนะหมู่บ้าน catcat แล้วนะครับคือมันต้องลงไปขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดทีหลังแล้วกันเธอจะลงไปไหมเดี๋ยวผมขอหาพื้นเรียบก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ มีเออใช่มีการเช่าชุดอะไรพวกนี้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวขอเวลาลงไปก่อน ทุกคนตอนนี้มาถึงแล้วนะครับที่หมู่บ้าน catcat นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนน้ำตก แล้วก็จะมีการเช่าชุดมาด้วยนะนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู บรรยากาศ สวยไหมเขาก็จะมีกิจกรรมมีกองไฟมีอะไรเดินดูได้นะครับแต่ว่าก่อนที่คุณจะมาถึงตรงนี้นะ คุณจะต้องเดิน เดินลงเหมือนเดินลงเขาอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นะคุณจะต้องเดินลงมาจากตรงนู้นเพื่อลงมาเนี้ยเป็นขั้นบันไดเลยนะครับมันไกลมากไหมมันก็ไม่ได้ไกลมากนะแต่มันค่อนข้างสูงนู่นนะเห็นอ่านะไอ้ยอดตรงนู้นอ่ะนะฮะเดินลงมาจากตรงนู้นเลย แล้วก็จะมาสู่นี่วิวของเขา สวยใช่ได้ไหมคุ้มค่าไหมก็ไม่ได้มาลำบากมากแต่ขอร่างกายแข็งแรงนิดหนึ่งเพราะว่าทางค่อนข้างชันนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเขามีทางเขามีบันดงบันไดดีๆให้นะครับ เขาก็จะมีสะพานให้ข้าม ได้ตลอด อันนี้เขาจะเป็นการโชว์การอะไรนะวิถีชีวิตของชาวบ้านสมัยก่อนนะครับแบบนี้เลยเพราะอันนี้มันเป็นหมู่บ้านในหุบหุบเขาแบบนี้นะนะครับ นี่สวยไหม คือธรรมชาติมาก อือหือ อ๋อมันมีบันไดลงตรงนี้ด้วยทุกคน นะฮะเดี๋ยวผมดูใกล้ๆผมนึกว่าเขาไม่ให้ถ่าย จบแล้ว โอเคเรามาแล้วเขาจบไปเถอะเอ่อผมจะบอกอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดใครจะมาหมู่บ้าน catcat นะครับไม่แนะนำให้คุณไปฟาซิปันก่อนตอนเช้าเพราะว่าฟาซิปันเนี่ยบันไดเยอะมากแล้วคุณจะเหนื่อยจากที่นั่นแล้วนะฮะแล้วที่เนี่ยไอหมู่บ้าน catcat เนี่ยมันต้องเดินลงมาจากบันไดทางนู้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นู้นอ่ะมันต้องเดินลงมาจากบนเขาอ่ะเพื่อลงมาณหมู่บ้านตรงนี้แต่ว่าสิ่งที่ได้เนี่ยผมว่ามันคุ้มค่าเห็นไหมแล้วก็จะวิวสองข้างทางสวยนะครับส่วนเรื่องของการมาหมู่บ้าน catcat เนี่ยคือผมแนะนำให้นั่งวินอ่าถ้าพูดง่ายๆนะเป็นวินหน้าปากซอยนะครับของเขาโอเคบริการดีพูดภาษาอังกฤษรู้เรื่องนะครับนั่งคนละหนึ่งแสน หนึ่งแสนดองก็ประมาณตกคนละร้อย ร้อยสามสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบต่อคนน่ะไปกลับนะยังไม่ต้องจ่ายตังค์เดี๋ยวเขาจะบอกวิธีการเขาจะขอเบอร์ไว้เองเราไม่ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะฮะคือเราเดินเที่ยวในหมู่บ้าน catcat ก่อนแล้วพอจะกลับไปณจุดที่เขาส่งเราอ่ะแล้วก็โทรหาเขาไม่เกินห้านาทีเขาจะขับรถมอเตอร์ไซค์มารับ หนึ่งจุดห้า กิโลเดินจากปากทางเข้ามาถ้าใครเดินไหวก็เดินแต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้เดินเพราะมันจะมีขึ้นลงเขาอะไรแบบนี้นะฮะแนะนำให้นั่งมอเตอร์ไซค์ดีกว่าเหนื่อยน้อยกว่าเอาจริงๆแค่แสนดองอ่ะผมว่าคุ้มค่าครับแต่ถ้าเดินนานมากเป็นวันอย่างที่บอกแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่เดินอดทนเนี่ยวันหนึ่งคุณตีมาเลยมาหมู่บ้าน catcat เพราะเขามีคาเฟ่คาเฟ่หมดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เขามีคาเฟ่คาเฟ่ให้นั่งได้ทั้งวี่ทั้งวันแล้วแต่ว่าคุณอยากจะนั่งนานขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างอันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามกลางหมู่บ้านนะ ข้ามไปฝั่งกระโนนเออก็ประมาณนี้แหละคือผมก็ไม่รู้ว่ามันไกลขนาดไหนนะแล้วก็กว้างใหญ่ขนาดไหนแต่ก็ดูแล้วคุ้มค่าไหมคุ้มค่า มาเหอะเสียแค่ค่าวินเข้าวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาร้อยหนึ่งไปกลับนะนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้านประจำชาวเขาของเขานะครับ ก็เรียนแบบง่ายๆน่ารักน่ารักเด็กๆก็น่ารักดีเนี่ยเยาวชนของชาติ น่ารักดี คุณผู้ชมสามารถเช่าชุดของชาวเขาชาวเผ่ามาใส่ถ่ายแล้วก็ เข้ามาใส่ถ่ายในนี้ได้นะครับ ชุดละเท่าไหร่นะที่ผมฟังมาเมื่อกี้น่าจะประมาณ สองแสน ดองก็ประมาณสองร้อยห้าสิบประมาณนั้นสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบประมาณนั้นนะครับคำนวณคร่าวๆนี่คืออีกหนึ่งหมู่บ้านที่ควรมาของทางเวียดนามนะครับชื่อว่าหมู่บ้าน cat cat เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีแมวแต่ว่าชื่อว่าหมู่บ้าน cat cat แต่ผมเห็นหมานะผมเห็นหมานะฮะเขาก็จะมีเนี่ยกิจกรรมแบบนี้ตลอดเลย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันว่ามันสนุกขนาดไหนมันเป็นการละเล่นแบบสมัยเก่าผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าลาวกระทบไม้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูสองสาวมาอ่ะเขาให้นักท่องเที่ยวมาเล่นด้วยนะ อ่าสองสาวมาแล้ว นะคุณแป้นของเรากับจุฑาทวยนะครับรอดแม้รอดนะครับรอดคุณสามารถมาเล่นได้ เดี๋ยวสองสาวนั้นเขาอยากจะลองใหม่นะฮะอ่ะ ผมบอกให้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามคุณแป้นอะไรของเขาเนี่ย กระโดดเป็นม้าเลย อ่าเดี๋ยวดูจุฑาทวย อ่าเนี่ยฮะอันนี้คือไฮไลท์นะ อ่าเล่นได้เล่นได้ไว้จุฑาทวย ครับผมโอ้ไฮไลท์สาวรัสเซียสาวรัสเซีย อ่าเด็ก เขาจะมีการโชว์หลากหลายอย่างในหนึ่งวันนะ มีลา มีม้าด้วยอันนี้ลาหรือม้าไม่รู้เหมือนกัน อืม นี่ก็จะเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการโชว์อีกอย่างหนึ่งนะครับเขาก็จะมีโชว์เรื่อยๆนะเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ถึงสิบนาทีเอาเอาไปว่าไม่ไม่ถึงสิบห้านาทีผมเห็นเขามาโชว์ตัวนี้แล้ว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ มี สิ่งดึงดูดอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับผ้ามัดย้อมนะครับของชาวเวียดนามนะ เขาจะมีห้องมัดย้อมแบบนี้เลยนะเป็นงานคราฟต์นะครับงานงานสุภาพนิดหนึ่งเห็นไหมอันนี้ก็คืออุปกรณ์เขา อันนี้ย้อมแบบแท้ๆเลยนะ มีเสื้อผู้ชายผู้หญิงหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อเชิ้ตผู้ชายอารมณ์ประมาณนี้นะครับใครสนใจฝากผมซื้อก็บอกได้นะเดี๋ยวผมบวกราคาไปราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เออเดี๋ยวก่อนนะผมหาราคาก่อนเออเนี่ย ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ดอง สามแสนห้าหมื่น ดองก็อยู่อยู่ประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยอ่ะหรือประมาณสี่ร้อยกว่าบาทตีง่ายๆแบบนี้เนาะ มีเดรสผู้หญิงผู้หญิงด้วยนะครับก็น่ารักดีสวยดี งานฝีมือเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็มี แปดหมื่น ดองก็ประมาณเก้าสิบบาท นะฮะ เดี๋ยวไปดูเสื้อตรงนี้ อ่ะเจ้านายได้ของแล้ว อ่าเขาได้ของแล้วนะครับ หุ้นส่วนผมเขาได้ของไปแล้ว
สองหมื่นจ้ะ
สองหมื่น สองหมื่นดองก็อยู่ประมาณยี่สิบหกบาทยี่สิบกว่าบาทเอาง่ายๆอยู่ที่ว่าเศษเท่าไหร่เนาะ นะครับ อันนี้งานเขาอ่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน ผมเจอแล้วคนที่สร้างหมู่บ้าน cat cat ขึ้นมานี่ฮะเจ้าของเขา นี่เลยครับ เป็นแมวตัวแรกที่เจอ เจอแต่หมา เออแต่แมวไม่เจอไหนลูกหันมาหน่อยซิเจ้าของอันน่ะอันน่ะอันน่ะอ้าวมีหาวด้วยเขาเพิ่งนอนเขาเพิ่งนอนตื่นนะครับเขานอนอยู่นี่เจ้าของหมู่บ้านเลย ไอ้จ๋าไอ้ยา อ้าวอีกแล้วเขาจะมีอันนี้ด้วยทุกคนเออ แพะ มันแพะหรือมันแกะวะ ดูดิ โอ้โหกินใหญ่เลยนี่ กินใหญ่เลย โอ้โหกินใหญ่เลย อ๋อแพะแพะเนาะเพราะเมื่อกี้มันร้องแพะ แพะใช่ไหมลูก ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นน้ำตกนะครับแล้วก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ก็มีสถานที่ถ่ายรูปแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ น้ำตกก็ไหลมาจากยอดเขาผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันมีมันมีน้ำเยอะมากนะครับ โอ้ยมันขึ้นไปถึงตรงนู้นเลยอะทุกคนนู่นน่ะ คือวันนี้เดินเหนื่อยแล้วอะขี้เกียจขึ้นบันไดแล้วอะ แล้วก็จะเป็นสถานที่เดินไม่รู้จะเดินไหวหรือเปล่าส่วนแล้วก็สาวๆนะครับสาวๆแล้วมันก็จะไหลลงมาลงข้างล่าง ก็ผมก็งงเหมือนกันนะภูเขา ลูกอารมณ์ประมาณเนี้ย เออน้ำมันมันก็มาเรื่อยๆทั้งปีเหมือนกันนะมันไปมันเป็นแอ่งไปอยู่ตรงไหนแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันหนาวแล้วมันมีหมอกใช่ไหมฮะหมอกมันก็เขาเรียกอะไรนะละลายลงมาอาจจะเป็นน้ำพวกนี้แล้วก็ไหลลง เราก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าอันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะที่ทำงานพวกงานคราฟต์งานฝีมือ ผ้ามัดย้อมกระป๋องกระเป๋าพวงกุญแจ แล้วก็อะไรอะเคสมือถือนะฮะ เนี่ยเป็นงานคราฟต์หมดเลย หกแสนห้า ดูดิ สวยไหม อ่าเดี๋ยวไปดูด้านใน แล้วก็แต่งแต่งแต่งร้านเก๋ด้วยนะ
พี่ยกสวยนะ
อืม เดี๋ยวไปดูข้างหน้าตรงนี้ดีกว่า อืม กระเป๋าใบนี้แปดแสนห้านะก็ประมาณเกือบเกือบเก้าร้อยหรือเก้าร้อยกว่าบาทนั่นแหละเออประมาณนั้น งานเก๋ดิ การจัดวางการตกแต่งผมชอบนะ นะฮะผมชอบกระเป๋าใบนี้ กระเป๋าใบนี้แบบสามแสนเก้า สี่ร้อยกว่าบาทเออใส่ซิปให้ด้วยนะดูดิเออ การมัดย้อมเอ้ยตัวนี้ก็สวยอย่างที่บอกมันเป็นผ้าคล้ายๆเป็นผ้ากระสอบอ่ะ อุ้ยใบนี้หนึ่งล้าน
อันนี้เขาย้อมเก๋มากเลย
อะไร อืม
เห็นไหมทำไมเหมือนลายไม้ไผ่
อืม เออลายนี้เก๋นะฮะ
อืม
คนตรงนี้จะเป็นงานอาร์ตนะครับเขียนว่า Place of Art Traditional Performance เดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน ว่าเขามีอะไรบ้าง ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นงานอาร์ตแบบนี้เออเห็นไหมศิลปิน ก็มีชั้นสองด้วย ให้คุณผู้ชมมาเสพความเป็นศิลปะในหัวใจนะฮะ ประมาณนี้เลยก็เก๋ดีนะ ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เขาก็ทำให้แบบมีแหล่งท่องเที่ยวมี ที่ดูที่ชมจะได้ไม่เบื่อเวลาเรามามันก็จะได้มีครบเลยแบบนี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้เลยเนาะ อ่ะ